แอดมินมีกลุ่มมาแนะนำ แอดไลน์ แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี แหล่งรวมคอลัมนิสต์มากประสบการณ์ มาพร้อมสายลับจับบอลเด็ด มั่นใจวิเคราะห์แบบเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เชื่อถือได้ และมีกิจกรรมดีๆท้ายคลิปให้ร่วมสนุก
สี่เหตุผลที่แมนยูควรรั้งเอดิสัน คาวานี่เอาไว้ให้ได้ ข่าวลือที่เชื่อมโยงเอดิสัน คาวานี่กองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับบาร์เซโลนาเริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจาก ไทซีสปอร์ต สื่อดังความน่าเชื่อถือสูงจากอเมริกาใต้ที่ระบุชัดเจนเลยว่าชาบี้ต้องการตัวแข้งรายนี้ไปแทนที่เซอร์คิโอ เกโรที่เพิ่งประกาศแขวนสตั๊ดไปเนื่องจากปัญหาสุขภาพ จริงอยู่ที่คาวานี่เพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่ไปหลังจบฤดูกาลที่แล้ว แต่เอลมาทาดอร์ก็ได้โอกาสลงสนามค่อนข้างจำกัด เนื่องจากการมาถึงของคริสเตียโนโรนัลโดและอาการบาดเจ็บของตัวเอง กันนั้นมันก็ยังพอมีเหตุผลอีกหลายประการที่เราเชื่อว่าราฟ รังนิกไม่ควรที่จะปล่อยให้คาวานี่ย้ายออกไปจนกว่าสัญญาของเขาจะหมดลงในสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง หนึ่ง โปรแกรมที่เข้มข้นยังรออยู่ ชัดเจนว่าบทบาทของกองหน้าชาวอุรุกวัยกับแมนยูไนเต็ดถูกลดทอนลงหลังการเข้ามาของโรนัลโด แต่ก็ต้องไม่ลืมด้วยว่าในช่วงหลังของฤดูกาลความฟิตของคาวานี่อาจมีความสำคัญอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าต้นสังกัดของเขายังมีรอบน็อกเอาท์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เอฟ เอ คัพ และอีก ยี่สิบสอง นัดในพรีเมียร์ลีกรออยู่ คริสเตียโนโรนัลโดจะต้องไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบเพย์ออฟโดยโปรตุเกสจำเป็นจะต้องชนะ สอง เกมเพื่อตีตั๋วไปกาตาร์ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่โปรแกรมการแข่งขันของทีมกำลังเข้มข้นพอดิบพอดี สอง จับคู่โรนัลโดในแผนการเล่น สี่ สอง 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 ราฟ รังนิกได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการเล่นด้วยแผนการที่มีกองหน้าสองคนในระบบ สี่ สอง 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 และจนถึงตอนนี้โอกาสเดียวที่ได้ลงเล่นร่วมกับโรนัลโดคือในเกมกับท็อตแนมฮอสเปอร์ ซึ่งทั้งคู่ต่างก็ทำประตูกันได้ คาวานี่อาจไม่จำเป็นต้องเป็นเพียงตัวแบ็กอัพของสตาร์โปรตุเกสอีกต่อไป เมื่อทั้งคู่สามารถเล่นร่วมกันได้ ก็ไม่มีความจำเป็นที่คาวานี่จะต้องหาทีมใหม่เพื่อโอกาสในการลงสนามที่สม่ำเสมออีกต่อไป การวิ่งอย่างไม่หยุดยั้งของเขาก็ดูเหมือนจะเหมาะกับเพรสซิ่งของรังนิกอย่างสมบูรณ์แบบ และยังเป็นประโยชน์กับโรนัลโดอีกด้วย แน่นอนเราเห็นแล้วว่ามาคาแรชฟอร์ดยังหาฟอร์มเก่งของตัวเองไม่เจอ และมันก็ส่งผลต่อเกมรุกของทีมเป็นอย่างมาก สาม ไม่ได้ประโยชน์ทางการเงินมากนัก อย่างที่ทุกคนทราบกันดี แมนยูไนเต็ดไม่ใช่สโมสรที่ขัดสนเรื่องเงินอยู่แล้ว พวกเขาจ่ายค่าเหนื่อยสูงที่สุดในลีก และเป็นอันดับต้นๆของยุโรป หากเป็นไปตามข่าวลือจริง คาวานี่จะย้ายไปเล่นในลาลิก้าในฐานะฟรีเอเย่นต์ด้วยการยกเลิกสัญญากับต้นสังกัด ซึ่งก็เท่ากับว่าแมนยูจะไม่ได้อะไรกลับมาเลย นอกจากได้ประหยัดค่าเหนื่อยจำนวนที่ไม่ถึงครึ่งของโรนัลโดด้วยซ้ำ สี่ มาซิยาวอาจย้าย แมนยูมีตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้าที่ค่อนข้างเยอะ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะต้องปล่อยผู้เล่นออกไปสองคนในเวลาเดียวกัน เอเย่นของอดีตตัวรุกโมนาโกยอมรับกับสื่ออย่างชัดเจนว่าเขาจะหาทีมใหม่ให้กับมาซิยาวในเดือนมกราคมนี้ ซึ่งถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริงก็เท่ากับว่ารังนิกจะเหลือแรดฟอร์ด โรนัลโด กรีนวูด และอีลังกาเท่านั้น ในกรณีที่คาวานี่ย้ายซบบาร์เซโลนาจริงๆ โจโควิเคราะห์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่เหนือกว่าอาร์เซนอล โจโค ตำนานกองกลางตัวรุกชาวอังกฤษ ออกโรงวิเคราะห์พร้อมทำนายอย่างมั่นใจว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ด้วยอันดับที่เหนือกว่าคู่แข่งสำคัญอย่างอาร์เซนอล ด้วยสถานการณ์ของอาร์เซนอลที่กำลังเป็นไปในทิศทางบวกสุดๆ และเชื่อว่าคงดีต่อเนื่องจนกระทั่งจบฤดูกาลอย่างแน่นอน มิเกล อาร์เตต้า ทุ่มเงินก้อนโตเพื่อซื้ออารอนแรมเดลเข้ามาเสริมทัพ และเขาก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการป้องกันประตูที่มหัศจรรย์ขั้นสุด แถมเบนไวท์แอนด์กาเบรียลมากันเยสยังเข้าขารู้ใจกันมากขึ้นเรื่อยๆ จนเกมรับแข็งแกร่งเจาะยากไปเป็นที่เรียบร้อย ผมชอบที่ทีมของเขาเต็มไปด้วยนักเตะอายุน้อยแต่พรสวรรค์สูงมากมาย เพราะนี่คือการสร้างอนาคตไว้ล่วงหน้าอย่างแท้จริง และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม อาร์เซนอลจะประสบความสำเร็จอีกครั้ง อย่างไรก็ตามหากวิเคราะห์กันตามเนื้อผ้าณปัจจุบัน ผมก็ยังมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะจบฤดูกาลนี้ด้วยอันดับที่เหนือกว่าอาร์เซนอลได้ในท้ายที่สุด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาร์เซนอล สเปอร์ เวสต์แฮม จะเป็นกลุ่มที่ต้องขับเคี่ยวแย่งชิงอันดับสี่กันจนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาล แต่ในเมื่อกุนซือราฟ รังนิกมีนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกอย่างคริสเตียโน โรนัลโดอยู่ช่วยขนาดนี้แล้ว เขาจะพาทีมคว้าเป้าหมายเอาไว้ได้อย่างแน่นอน มิโน ไลโอล่า เอเย่นคนดังตกเป็นข่าวว่าต้องการให้พอล ป็อกบา กองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงมากกว่าจะรีเทิร์นไปยังยูเวนตุส ป็อกบาเคยใช้เวลา สี่ ปีกับไอมาลาย และก็ย้ายไปปีศาจแดงด้วยค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านยูโรเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก สัญญาของเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจะจบลงหลังจบฤดูกาลนี้ และตามรายงานจากลากาเซตาเดโลสปอร์ตเปิดเผยว่า ราฟ รังนิก กุนซือชั่วคราวกำลังพิจารณาอนาคตของเขากับทีม ป็อกบาจะกลับมาซ้อมในเดือนมกราคม และรังนิกกำลังพิจารณาทางเลือกอื่น และอาจตัดสินใจว่าทีมไม่จำเป็นต้องลงทุนมากเกินไปในการต่อสัญญากับมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศส แปแชร์และยูเวนตุสสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขา แต่ยักษ์ใหญ่ลีเอิงก็มีข่าวเชื่อมโยงกับฟองกอซิเย่ของเอซิมิลานด้วย ป็อกบาและไลโอล่า กำลังมองหาข้อเสนอดีที่สุด ด้วยเหตุนี้เขาน่าจะพุ่งเป้าไปที่แปแชร์มากกว่ายูเว่ แม้พลพรรคเบียงโคนารีจะยินดีต้อนรับป็อกบากลับมา แต่พวกเขาก็ต้องขอลดค่าแรง นั่นหมายความว่าการกลับมาอยู่ที่ตูรินของดาวเตะแชมป์โลกค่อนข้างจะซับซ้อน ไลโอล่าเองก็มีข้อตกลงที่ดีมากกับแปแชร์ โดยลูกค้าของเขาสามคนอย่างจารุจิ โดนารุม่า มาโกแวรติ และชาวีซิมอน ก็ค้าแข้งอยู่ที่นั่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งในทีมที่สนใจในตัวของชูสกุนเด้ ปากหลังของเซบีย่าถึงกับตาลุก เมื่อทราบว่าสนนราคาของดาวเตะเฟรนช์แมน ถูกลงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในตลาดเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง เหลือไม่เกิน ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ หรือราวๆ หกสิบ ล้านยูโร รายงานจาก อี เอส พี เอ็น บอกว่ากุนเด้เป็นแข้งเนื้อหอมที่นอกจากแมนยูแล้วก็ยังมีเชลซีสนใจดึงตัวไปร่วมงานเมื่อตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ติดขัดที่เซบีย่าเรียกร้องแพงพอๆกับค่าฉีกสัญญา หกสิบแปด ล้านปอนด์ จึงไม่มีอะไรในกอไผ่ กระทั่งล่าสุดผ่านมาในครึ่งซีซั่น ยอดทีมแห่งแคว้นอันดาลูเซีย หันราคาดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ลงมาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเท่ากับว่าขอเพียงมีข้อเสนอระดับ สี่สิบสองจุดห้า ถึง ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์เข้ามาขอซื้อ ในกลางเดือนหน้า ทางสโมสรก็พร้อมไฟเขียวเปิดโอกาสตกลงเงื่อนไขส่วนตัวทันที วิเคราะห์ความจำเป็นของแมนยูในตลาดหน้าหนาวกับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กยังถือว่าต่ำ เนื่องจากทีมมีแล้ว ห้า แข้งซีเนียร์ ไล่จากแฮร์รี่แม็กไกวร์ ราฟาเอลวาราน วิกตอร์ ลินเดเลิฟ เอริกไบยี่ และฟิลโจน ดังนั้นปีศาจแดงพร้อมรอตลาดหน้าร้อน รอให้ราคาถูกลงอีก รวมถึงมีความสมเหตุสมผล กรณีที่ต้องขายไบยี่กับโจนออกไป ก็ทำให้กุนเด้อาจเข้ามาเสียบแทน สตีฟ แม็กมานามาน ตำนานปีกหงแดงยืนยันฟันธงว่า จูด เบลลิงแฮม หัวระคิดจากโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ คือมิดฟิลด์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นจะต้องทุ่มเงินซื้อเสริมทัพมากที่สุดหลังจบฤดูกาล เบลลิงแฮมแสดงให้เห็นว่าเขาเหมาะจะก้าวไปเป็นซูเปอร์สตาร์แห่งวงการลูกหนังคนต่อไป และมีเพียงไม่กี่ทีมเท่านั้นที่รวยพอจะดึงตัวไปเสริมทัพได้ในซัมเมอร์หน้า แมนซิตี้มีเงินมากพอที่จะซื้อนักเตะทุกคนตามที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องการ แต่ทีมชุดปัจจุบันของเขามีทั้งโรดี้ กุนโดกัน แบร์นาร์โด ซิลวาที่แข็งแกร่งกันสุดๆอยู่แล้ว ผมจึงมองว่าแมนยูไนเต็ดเหมาะสมกว่า แถมยังเป็นตำแหน่งที่ขาดอยู่พอดี ลิเวอร์พูลเองก็มีเสียงเชียร์ให้ซื้อเบลลิงแฮมมาเสริมทัพเหมือนกัน แต่ในขณะที่ทีมมีแฮเดอร์สัน ฟาบินโญ เตียโก้ เป็นขุมกำลังที่ลงตัว แถมดาวรุ่งเก่งๆหลายคนก็พร้อมก้าวขึ้นมาทดแทน คล็อปจึงน่าจะเอาเงินไปลงทุนเสริมแกร่งในตำแหน่งอื่นมากกว่า ทุกคนรู้ดีว่าเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่ไม่ใช่คู่มิดฟิลด์ที่จะพาแมนยูไนเต็ดบินสูงไปได้มากกว่านี้ ขณะที่มาติชกับมาต้าก็อายุมากขึ้นจนเข้าสู่ช่วงปลายอาชีพแล้ว แอดมินมีกลุ่มมาแนะนำสำหรับคอบอลตัวจริง แอดไลน์ แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี ภายในกลุ่มมีบทวิเคราะห์ฟุตบอลให้ตลอดทั้งวัน และกิจกรรมแจกของรางวัลจัดหนักจัดเต็ม สมัครวันนี้มีโบนัสแถมให้ฟรีอีกต่างหาก แอดไปเลย แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง ด้วยนะครับ รับโบนัสเพิ่มทันที